ก่อนที่จะไปชมคลิปเตรียมตัวให้พร้อมก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า
อืม อุ๊ปส์ มาค่ะตำปลานะคะตำปลาเอ่อแซลมอนเนาะร่วมกันนะคะ บ่มีขนมจีนมื้อนี้กินแต่ผักแต่มีเนาะกินง่ายๆสบายๆนะคะทุกคนค่ะมามากินนำกันเลยค่ะ บ่บ่หลายยายห่างแล้วเนาะหิวก็หิวนะคะ มาเจ้า ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้ะ กินอีสานบ้านเฮากินใส่มือ สบายแล้วก็ แซ่บ อืม มานั่งนอกบ้านแน่นะคะมื้อนี้ บ่ไหว นั่งแต่อยู่ในบ้านหลายอดหูนะคะ Can I have some dip please? อืม ถั่วงอกนะคะหมูจอบ ตำปลาบ่มีถั่วงอกเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ อืม อุ้ยเกือบแล้วมันจะออกเกือบแล้ว เกือบได้กินแซ่บกินนัว ของคุณชายกับตำปลาแซลมอนนะคะแต่ว่าเบิร์ดแล้วแอดแลดเลยนะคะ อืม แซ่บคัก นี่คือกล่องกระดาษทิชชู่ ฉากง่ายๆ บ่ต้องคิดหยังมากมายนะคะมันจะ หน่อไม้ผักดองนะคะ ตำปลา ออกรสชาติเปรี้ยวนะคะ อืม อือหือ ลูกชิ้นกำพร้าอยู่สามลูกนะคะ แดดเข้ามาบ่ถึง เพราะว่าออกมาทางอื่นแล้ว ถ้าไปก็ต้องออกไปไกลนิดจักหน่อย จังเสียเลยมาจับมา อืม เจ็บแขนนอนยากนอนซ่า ไปหาหมอ หมอเขาละว่า อัน มันอันนั้นฟกช้ำว่าซั่นข้างในในเส้นเจ้าน่ะมันฟกช้ำก็เลยต้องกินยาซะก่อนนะคะ งดการเฮ็ดงานไปจักอาทิตย์หนึ่งก่อนนะคะหมู่เจ้า เจ็บแฮง อืม เบิ่งหมู่เจ้า แซลมอนสดๆเลยนะคะ ถ้าผู้ใดบ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยนะคะ ปลานี่มื้อก็สิกินดิบเป็นบางชนิดเนาะค่ะ อย่างเช่นปลาแซลมอนเอยปลา ทูน่าเนาะทูน่าตัวใหญ่ๆ เอามันกินนะคะ แต่ว่าทางบ้านเราก็สิแม่น ปลาร้านั่นล่ะค่ะ ยิ่งได้เป็นตัวแฮ่งคัก แซ่บนะคะ แต่ว่าต้องหมัก ข้ามปีไปซะก่อนเนาะค่ะ กินเอ่อห้าหกเดือนบ่บ่ไหวนะคะก็บ่กล้าคือกัน อืม มาค่ะทุกคน แซ่บ เบิ่งหมู่เจ้า ตอนใหญ่ๆนะคะ อืม ผักกาดเอกเอามาให้นะคะ มาเด้อ บ่แม่นว่าข้อยบ่เอิ้นเด้อซุเจ้า ขาดอย่างเดียว คือหมู่พากินนะคะหมู่เจ้า อยากกินแซ่บๆต้องกินหมู่หลายๆ คุยหัวนัวม่วนกันนะคะ เจ้าคำข่อยคำแม่นโอ้ยคักขนาดแล้ว อืม แฟนเห็นเมียซื้อเอ่อปลาแซลมอนมา เธอสิเฮ็ดส้มตำแม่นบ่มื้ออื่นนะคะ มา นั่งกระทาเลยนะคะ ถ้าว่างซั่น ข้อยสิบ่กินอัน อาหารหนักเด้อข้อยท่ากินส้มตำว่าซั่นบอกเมีย โอ้กินง่ายเติบหมู่เจ้า ตั้งแต่กี้สิเฮ็ดเป็นข้าวสองพาเด้อ เพราะว่าแม่ย่าอยู่นำเนาะ ก็ต้องเบิ่งเขาเบิ่งเรา อืม บ่แม่นว่าเราสิเอาแต่รูเราเด้อหมู่เจ้า เวลาเฮ็ดหยังก็ดี อยู่นำกันก็ต้องเบิ่งกันและกันนะคะ มีหยังปรึกษากัน สิดีจะร้าย ถ้าเราบ่คุยกันเลย มันก็สิเป็นทางตันบ่สิบ่แม่นทางที่เรา สิรู้จักเทื่อว่า เออ ที่เราคุยกันไปแล้วนี่มันได้ผลอิหยังบ่จั่งซี้นะค่ะ อืม คักขนาด อืม <coughs> เผ็ด แต่ก็แซ่บหมู่เจ้า เอาละ มาส่วนซุมเจ้ากินตำเอ่อ ตำปลาแล้วข้อยก็สิแซวนี้แหละนะคะหมู่เจ้า จังได้ก็ตามเนาะ ถ้ามักถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สาวสว่างนำแน่เด้อจ้าสุผู้สุคนจ้า ช่องน้อยๆมีอีหยังติชมกันได้นะคะ บ่ว่ากันเนาะค่ะ เพราะว่าต่างคนต่างความคิดนะคะหลายๆคนมา มีหลายความคิดเข้ามานะคะก็สิ มาเป็นการหนุนนะคะในการที่เฮาสิรู้จักว่าตรงใดเฮาบกพร่องบ่บกพร่องแน่นะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะทุกคนที่อุตส่าห์มานั่งรับชมรับฟังกันเนาะค่ะ <coughs> ไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ